Football Cup Trading Competition ของ โอ เค นะครับเริ่มแข่งแล้วเนาะและทีมลงทุนของเรานะครับมีทั้งหมด สามสิบสอง ท่าน เราวางแผนกลยุทธ์ยังไงกันบ้างในคลิปนี้เราไปไล่ดูกันครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูง เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับเราในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนนะครับแต่เป็นการ sharing ความรู้นะครับแล้วก็มุมมองตลาดนะครับรวมถึง port example นะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆนำความรู้ไปต่อยอดกันได้ครับแล้วสำหรับเพื่อนที่ไม่มีเขาของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับสามารถ register ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดให้กับเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดชีพเลย นอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่ม Open Chat นะครับในฝั่งของ Discord นะครับแล้วก็ห้องพิเศษนะสำหรับเพื่อนที่อยู่ในทีมลงทุนนะครับที่สามารถเข้าไปพูดคุยกับเรื่องกลยุทธ์ในการเทรดกันได้นะครับในรอบนี้เนาะถ้าใครยังไม่ได้จอยนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปพูดคุยกันได้ครับแล้วก่อนที่เริ่มกันที่กลยุทธ์ในการเทรดของเรานะครับผมอยากจะอธิบายถึงตัวกิจกรรมนี้ให้กับเพื่อนฟังก่อนนิดนึงนะว่าตัว Football Cup Trading Competition นะครับตรงนี้ก็มี prize pool รวมๆนะประมาณแสนดอลได้นะครับรอบนี้เนาะซึ่งในฝั่งของ dashboard ของเรานะครับทีมเราตอนนี้มีทั้งหมดอ่ะเลื่อนมาดูด้านล่างก่อนว่ามีคนที่จอยทีมเรามาทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองท่าน แล้วก็ ranking ของเราเนี่ยยังอยู่ที่อันดับ ยี่สิบห้า อยู่นะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เริ่มมีการเทรดเลยนะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้กิจกรรมเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆในทีมเนาะยังเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันอยู่เลยนะ พี แอนด์ แอล นะครับยังมีการเทรดกันเดี๋ยวผมจะเริ่มเทรดนะครับวันนี้เลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยยุ่งมากๆนะครับในเรื่องงานแล้วกลับมาก็น็อกเลยนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัวเงินรางวัลนะครับที่เขาจะแจกเนี่ยมันจะมีในฝั่งของตัวโบนัสสำหรับคนที่เข้าไปทายผลนะครับตัว Football Cup Prediction ตรงนี้นะเราทายถูกนะอันเนี้ย ในฝั่งของเอ่อ Group Stage Round ทรีเนี่ยอันเนี้ยผมทายแบบเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ดูบอลนะครับก็จะทายทีมที่ดูแล้วน่าจะชนะนะครับทายไปทายไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูผลนะว่าผมเนี่ยจะทายถูกหรือเปล่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปทายกันได้ทุกคนเลยนะครับก็จะได้ตัวโบนัสเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็มีบางคนเนี่ยเข้าไปทายละก็จะมีโบนัส point เพิ่มเข้ามาตรงนี้ให้สำหรับทีมของเรานะครับคราวนี้เรื่องตัวเงินรางวัลนะครับที่มีการแจกนะครับในรอบนี้ก็จะมีในฝั่งของทีม พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์นะครับ หมื่นแปดพัน เนาะแล้วก็ Solo พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์ หกพัน นะครับแล้วก็ Solo พี แอนด์ แอล Commission ตรงนี้จะไม่นับเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มีเงินเยอะนะครับแล้วก็เข้าไปเทรดมี profit เทียบกันตัวเงินเนี่ยตาม ranking นะก็จะได้ตรงนี้ไปนะครับ หกพัน แล้วก็คนที่มีการแข่งในรอบนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนเลยซึ่งถือว่าเยอะนะตัวทีมเนี่ยผมว่ามีเป็นร้อยอะแต่ตอนนี้ ranking ของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับ ยี่สิบห้า เพราะว่ามีบางทีมน่าจะเทรดแล้วมี loss เกิดขึ้นแล้วติดลบนะครับอันนี้ก็เป็น ranking ด้านล่างนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่ทีมเราเป็นยังไงบ้างนะครับจะพยายามเทรดให้ขึ้นมาใน rank สิบให้ได้นะแล้วก็ในฝั่งของตัว พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้สำหรับตัวบุคคลนะ ก็บางคนพุ่งไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะใช้ leverage ค่อนข้างเยอะหรือเปล่านะครับในการเทรดเนาะก็ระมัดระวังกันด้วยละกัน เราจะพูดกันถึงกลยุทธ์นะครับในการเทรดกัน แล้วเพื่อนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปใน Discord นะ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องพิเศษไว้สำหรับคนที่อยู่ในทีมลองทุนนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยปรึกษากลยุทธ์ในการเทรดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไป sharing นะ position ของผมหรือว่าเทคนิคการเปิดของเรานะครับ คราวนี้ขยับมานะก็จะมีในฝั่งของตัว พี แอนด์ แอล ที่เป็น commission เทียบกันของ volume อันนี้สำหรับคนที่มีเงินเยอะก็จะเทียบกันไปเนี่ยตรงนี้การเทรดนะก็ สิบ rank เหมือนกันทุกรางวัลนะครับมี สิบ rank หมดเลยนะครับก็เราจะหวังผลนะในตัว พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์ที่เป็นแบบทีมนะตรงนี้จะขึ้นมาให้ได้นะครับ สิบ อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกัน คราวนี้เรามาดูกันถึงสภาพตลาดภาพรวมตอนนี้หนึ่งแล้วก็กลยุทธ์ในการเทรดของเรานิดนึงว่าเราจะเทรดอะไรกันบ้างนะครับ ภาพรวมในนี้ในฝั่งของ บี ที ซี นะครับ เราดูกันในภาพ week ไกลๆก่อนแล้วกัน อ่ะซูมเอามานิดนึงนะว่าตอนนี้ขาที่เราควรเทรดนะครับ เราควรเทรดในฝั่งไหน ตอนนี้ในฝั่งการเทรดเนี่ยถ้าเป็นภาพ week เนี่ยมันยังออกข้างอยู่ นะครับ ออกข้างอยู่แล้วก็ยังไม่มีแรงในการดีดกลับ แต่จะมีสัญญาณพวก divergence ให้เห็นนะครับ แต่ตัวแท่งเทียนเนี่ยยังไม่มีสัญญาณแบบ volume แบบ peak peak แบบดีดกลับขึ้นมาแรงๆเนาะ แล้วก็มีการดันขึ้นมา คราวนี้เราก็มาดูในภาพ day ต่อ ภาพ day นะ ตอนนี้ก็ยังวิ่งล้อนะ ล้อตัว อี เอ็ม เอ สิบสอง อยู่นะครับ แต่ในฝั่งของตัวภาพ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ย ที่เราจะใช้ในการเทรดรอบนี้นะ เพราะว่าระยะเวลาในการเทรดมันอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า วันนะที่เหลือนะครับ หรือว่า ยี่สิบ วันทั้งหมดนะครับ มันก็ไม่ได้นานมาก ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องใช้ภาพแบบลักษณะ สี่ ชั่วโมงในการเทรดเป็นหลักนะครับ แล้วตัวที่เรามีการวิเคราะห์กันไว้นะในฝั่งของ บี ที ซี นะครับ ตอนนี้มันมีการ dip หลุดเส้นขาวลงมาใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าขา B ตรงนี้น่าจะมีการย่อที่ค่อนข้างลึก หน่อย แล้วก็ขา C ตรงนี้น่าจะมีการยืดขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือขึ้นไปแถว โซนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กลางๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ขามันจะยืดออกไปไกลนิดนึงนะครับ มันไม่ได้ใกล้เหมือนคราวก่อนที่เราวิเคราะห์เนาะ ดังนั้นเนี่ยแถวๆนี้ถ้ามันมีขาในการเบรกเกิดขึ้น เราจะมองได้ว่ามันกำลังปรับตัวขึ้นไปนะครับทำอาจจะทำขาหนึ่งไปแล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็กำลังขึ้นขาสามตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา ดูแล้วสภาพภาพรวมของตลาดของ บี ที ซี เนี่ยจะมีการปรับตัวเป็น up trend หลังจากนี้แบบอาจจะในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยอาจจะถึงประมาณวันที่ สามสิบ November อีกประมาณ สองสาม วันอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเราเทรดเก็บระยะแถวๆนี้ได้ นะครับ ซึ่งโซนที่มันไม่ควรหลุดนะก็คือด้านล่างผมขยับมานิดนึงแถวๆเนี้ย ไม่ควรจะหลุดลงมาแล้วนะ หนึ่งห้าเก้า เนี่ยนะครับไม่ควรหลุดดังนั้นเนี่ยเราใช้เกณฑ์แถวๆเนี้ย ตั้งเกณฑ์ในการเทรดนะครับแล้วก็เทรดฝั่ง long ขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูนะในฝั่งเอาคอยอื่นที่เราวางแผนไว้ว่าจะเทรดตอนนี้นะครับที่ผมมองไว้นะ ประมาณวันสองวันเนี้ยก็จะมีในฝั่งของ ซี อาร์ วี นี่คือตัวที่ผมมองไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็วาง risk reward ไปละ ตัวแรกนะ เดี๋ยวตัวอื่นเนี่ยจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ในตัว Discord นะครับ เพื่อนๆเข้าไปจอยกันแล้วกันนะฮะ ซี อาร์ วี เนี่ยผมมองว่าในภาพ Day ดูภาพ Day ก่อน ถ้า บี ที ซี เนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่า พวกเอาคอยตัวเล็กเนี่ยน่าจะมีการวิ่งแรงกว่านะครับ แล้วก็จะทำให้ตัว พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์ของทีมของเราเนี่ยบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยโฟกัสในพวกเอาคอยก่อนนะครับ ซี อาร์ วี เนี่ยถ้าเราดูนะ low ก่อนอันนี้ที่มัน dip ลงไปนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ dip ทะลุลงไปแล้วเนาะ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมา อันนี้เป็นโซนสะสมของเขานะครับ แล้วเนี้ยพอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันขึ้นมาแช่แถวๆโซนกลางเนาะ แล้วก็มี big white เกิดขึ้นนะครับ แช่โซนเนี้ย แล้วก็มีการย่อเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยพอมันย่อเป็นโอกาสของเรานะครับ เราก็ zoom in เข้าไปดูภาพ สี่ ชั่วโมงดูซิว่าเป็นยังไง สี่ ชั่วโมงเนี่ยผมเห็นแนวรับแถวๆโซนนี้นะครับ แล้วก็ภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะมีโซนแนวรับที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ ก็คือแถวๆประมาณโซนนี้ไม่ควรหลุดนะ ศูนย์จุดหก ไม่ควรหลุด ดังนั้นเนี่ยการเทรดฝั่ง long ของเราก็ค่อนข้างดูมีเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี performance ที่น่าจะดีนะ เพราะว่า บี ซี น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไป หลังจากที่มีวิกฤตนะ ล่าสุดนะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ใช่ไหม แล้วก็ BlockFi ที่มีการประกาศไปเมื่อคืนนะครับ แต่ตลาดเนี่ยก็ dip ไม่ได้เยอะเลย dip ไม่ได้เยอะเลย แล้วยังยืนอยู่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเอ้ยการเทรดฝั่ง long เนี่ยน่าจะมี safe zone ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะปรับตัวขึ้นได้ไม่เยอะนะ แต่ก็เก็บระยะไปก่อนนะครับ คราวนี้ในฝั่งของ ซี แอล วี เนี่ย ถ้ามันหลุดตรงนี้มาเนี่ย ผมจะ stop loss นะครับ ตอนนี้สมมุติเรามีการวางกลยุทธ์เงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะแบ่งในการเทรด ซี แอล วี มาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือผมอาจจะแบ่ง ห้า ไม้นะครับในการเทรด แบ่งออกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาวาง แล้วก็ใช้ margin ในการเทรดนะครับ ดังนั้นเนี่ย margin ที่เราจะใช้เนี่ย ตอนนี้เราวัดเปอร์เซ็นต์ดูซิว่าถ้ามัน drop ทะลุลงมาตรงนี้เนี่ย มันกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ดังนั้น margin เนี่ยเราอาจจะใช้แบบคูณ สี่ คูณ ห้า ก็ได้นะครับ เพื่อ safe safe ไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมัน let profit run ขึ้นไปได้เนี่ย เราก็ run ขึ้นไปเรื่อยๆ run ในภาพ day ขึ้นไปเลยเนี่ย ตรงเนี้ย ภาพ day หรือภาพ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ run run ขึ้นไป ซึ่งเนี้ยก็จะมีแนวต้านนะ ที่เราจะต้องเจอนะครับแถวๆนี้ ต้านแรกนะ ต้านแรกนะครับ แต่ผมเชื่อว่าการย่อรอบนี้ย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อ เพราะว่ามีสัญญาณ divergence ให้เห็นละ แล้วก็มี big white เกิดขึ้น มีการแช่ของราคา มีการย่อให้เราเห็นนะฮะ คราวนี้ถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมติ อ่ะ เดี๋ยวมันเริ่มย่อมานิดนึงเนี่ย หรือว่าภาพประมาณแบบ สิบห้า นาทีเนี่ย มันเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีแล้วนะ มีให้เห็นนะครับ มีการเบรกนะครับ เบรกตรงนี้ แล้วก็เบรกตรงนี้นะ ให้เห็นนะครับ ที่จริงแถวเนี้ยเนี่ยน่าจะเข้าได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเปิด position เลยแล้วกันนะครับ เปิดไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตเพื่อนๆในกลุ่มอีกที อันนี้ผมก็เข้ามาดูแล้วเนาะ ในฝั่งของ ซี อาร์ วี นะครับ เดี๋ยว asset ตรงเนี้ยผมจะ transfer ไปประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์แล้วกัน เพราะตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบ ห้าร้อย นะ ก็เข้าไปที่ตัว asset นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการ transfer ไปก่อน จาก funding นะไปที่ trading นะครับ อาจจะ transfer ไปที่ประมาณ แปดสิบ อ่าเก้าสิบ ก็ได้ หาร ห้า เข้าไป transfer ไปก่อนนะครับ เข้าไปในฝั่งของตัว trading ละ แล้วก็เข้าไปที่ ซี อาร์ วี ครั้ง เพราะว่าเราจะเทรดไปในฝั่งของ future นะเอ่อเป็นหลักนะครับ ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี ในฝั่ง perpetual อ่ะนี่ ยู เอส ดี ที นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ผมใช้ leverage นะ คูณ สี่ ไปเลย คูณ สี่ คูณ ห้า ก็ได้ก็ safe safe เพราะว่ามันสามารถ diff มาได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ดังนั้นคูณ ห้า เนี่ยค่อนข้าง safe อยู่นะครับ แล้วผมก็เปิดไป เราเราใส่เข้ามาที่ประมาณ เก้าสิบ ใช่ไหม ผมก็จะเทรดประมาณ สาม เท่าแล้วกัน ไม่ได้เยอะมากก็คือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ดอล นะครับ เปิดไปก่อนนะ เปิดไปก่อน confirm ไปละ เปิดไปละ นี่ position เปิดไปละนะครับ คราวนี้เราเปิดมาที่ตัว mark price ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราวางแนวรับนะ ที่มันไม่ควรหลุดนะครับ ด้านล่างตรงนี้ ศูนย์จุดหก ถ้าหลุดแถวนี้มานะ ก็ stop loss ไป ดังนั้นเนี่ย รอดูกันนะครับ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ position นี้นะ แล้วสำหรับ position อื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆใน ตัวกลุ่ม Discord อีกทีนะสำหรับห้องพิเศษสำหรับเพื่อนที่มีการ เข้ามาอยู่ในทีมของลองทุนนะครับ สามสิบหก ท่านตรงนี้นะ อย่าลืมเข้าไปจอยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปคุยเรื่องกลยุทธ์กันด้านในนะครับ วันนี้ก็มา sharing เนาะในฝั่งกิจกรรม แล้วก็ในฝั่ง position ตัวพอร์ตของเราที่ได้ทำการแข่งในรอบนี้เดี๋ยวเรามามอนิเตอร์กันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง